ปล่อยไอ้นี่เคนมาเข้าไม่ได้หรอก
ตายพี่ตาย
เคนไม่เข้าหรอก
The shackles of destiny have been broken.
สวย สวย
แล้วเอาแล้ว
ขอละกัน
ครับผม
เอ้ยโดนไปหนึ่งกลุ่มโดนไปหนึ่งกลุ่ม นี่สองตัวสองตัว
จริง
ไปแล้วจ้าเอ้ยเอ้ยตายตายตาย สวย เอาไปดี โกลเด้นเติมเกมเติมเงิน ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่นสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุดใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้นและยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเงินมากมายเติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม มา
ซองแดงไม่มี มีแต่บัฟแดง
วีล่า
แดงไม่สมหวังชอบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ต้องชนะ เฮงเฮงเฮง
ไหวปะเนี่ย นาตยา
The shackles of destiny have been broken.
ใช่
เฮ้ยดึงสวยสวยดิอุ้ย
ดูบอลเรียบร้อย
นายาฟิกนายาฟิกนายาฟิก
เคนอยู่นะเคนอยู่นะ
เห็นอยู่โลไม่เป็นไร มีสตันอยู่
เอาควรไม่ควร
โอ้ยตันผิดอัน เกมมันลงล่างนะ
My loyal subjects,
มาให้
heed my call!
คุมนั้นอะแก๊กคุมนั้นอะแก๊ก
ยิงมาดิ
ไม่แก๊กไปแล้วปะวะไปแล้วดิ อะไรเดินหาทำไมเนี่ย
My turn.
โอ้โหนารยาไม่โดนแล้วนารยาเอาดึง เอ้ยเคน เกี่ยวมา
ไปเลยเพื่อน
ดึงมา สวย โหมันเจ็บหมดเลยว่ะ
เคน
นี่ก็ตัวตันมาให้แก๊กดึงง่ายๆนั่นนะ เดี๋ยวเราไม่ดูแวนเลยเหรอแก๊กไม่ดูแวนเลยเหรอแก๊ก ทิ้งแวนซะแล้ว ทิ้งแวนซะแล้วแก๊กเรา
The shackles of destiny
บอกเดี๋ยวเอา กลางเคลียร์กันให้เดี๋ยวแก๊กให้
have been broken.
<coughs> ไปดิครับ
โจมตี
เฮ้ยด้วง
เฮ้ยฮอนฮอน
ได้รออยู่รอแต่นี่ฟิกไปแล้วอ่ะ โอ้ยนาตยาใจเย็น
My turn.
ไปนะไปเติมหมดเลยนะ
Follow me into the endless
ไปนั้นมันไปหมดเลยไปหมดเลยด้วง
มา
abyss.
เข้าไป
ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon and Slayer have appeared.
ไปอยู่พี่มาแล้วน้อง
Nice assist.
สวยดิ
First blood.
สวยครับสวยครับ สวยครับฟู เอาเดี๋ยวด้วงอยู่ล่าง
ต้องแล้ว
ด้วงอยู่ล่าง ปล่อยมาปล่อย
An enemy has been
มาปล่อยไอ้นี่เคนมามันเข้าไม่ได้หรอก
ตายที่ตาย
defeated.
เคนไม่เข้าหรอก
The shackles of destiny have been broken.
สวย
You have defeated an enemy.
โดนทีไปหมดหลอด
It's mine now.
Double kill.
ดับเบิลคิวเฉย อะไรวะน่ะ
ใคร double kill ใครขึ้นนะ
ไอ้วีโร่
ถอย
ตัวมันแปลกๆ
ช่วยด้วย
เคนไปล่างแล้วอะ
Nothing can stop me.
An ally has been defeated.
โอ้น่าเอามากอุ้ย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 ไปแล้วจ้า เฮ้ยตัน เอาเลย สวย
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
<coughs> แล้วเขารู้ไหมเนี่ยว่าวีล่ามันตัวแรงๆอยู่เลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ไอ้ด้วงมัน กดเกิดกดเกิด
ดวงมันไม่ป่าเลยวะ มันตายไปเยอะไม่เกิดนะ
ด้วงกดเกิด
The shackles of
โอเมนี่โอเมนี่โอเมนี่
กดเกิดน้ำกดเกิด
destiny
นะ
have been broken.
เฮ้ยไอ้นี่อยู่นี่เคนอยู่นี่เคนอยู่นี่
เออเออเออ
มันหาให้โอเมนนั่นอะ เอาปะล่ะดวงปะล่ะเฮ้ยแต่นี่เคนอยู่อะ หาข้าวเก่งหาข้าวเก่ง
My loyal subject,
ดาร์กนะดาร์กมาเราตีดาร์กอยู่
heed my call!
ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปนะ
อย่าละฮะ
An ally has been defeated.
อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวไป
ไปสามสี่
An enemy has been defeated.
ดิไอ้ หนุ่มเดินมาหน่อยเดินมาช่วยหน่อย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 
ไม่ดูไม่ดู จะทำได้หรอ
An ally has been defeated.
ตายแล้วโอ้ย เอา หมดแล้ว
You have been defeated.
เห็นปะสวยดิ สวย
Ultimate!
โอ้ยมันไล่อย่างเดียวเลยวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ทันบ้าง
กดล่างก็ได้ปะ
โจมตี
กดล่างได้ปะล่ะ แต่ผมเดี๋ยวไปบนเคลียร์กลางเดี๋ยวขึ้นบนให้
An enemy has been defeated.
ถ้าไหวก็เอาเลยเอาล่างเลยเอาล่างเลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันเข้าบูที่เข้าบู มันเข้าบู
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยคลิปกลางเข้ามันอยู่บนหมดตีเลยตีเลยเฮ้ยมันเข้าบูนี่ ด้วง มากลางด้วงมากลางคลิปเข้ากลางมาตีกลางหน่อย คลิป เข้าคลิปเข้าตีป้อมตีป้อม
Trying to run away?
ตีเลยตีเลย
You can't get away.
อุ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟาดเลยครับ
Onslaught.
สวย
Your team has destroyed a tower.
ไปฮะไปครับสู้ เฮ้ยเคนอยู่ปะ เฮ้ยอยู่นี่
Nothing can stop me.
โดนหัวใจ ใส่ไปหนึ่งกลุ่มอุ้ยไม่ตาย
ผ่านมา ก็คือไปหมดแล้ววะ
เออไม่ตาย เล่นดักก็ได้นะ สวย เอ้
An enemy has been defeated.
ย เอาบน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 คีบบนเข้าเอาบนให้มาเอาบนเอาบน ดึง เอามาเอามาสวยดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
สวย
Has destroyed a tower.
เออขอละกัน
You have defeated an enemy.
ลาดวะ
เออ เอาเลยเลยเลยบนได้นะ ย้ำบนเลยย้ำบน
An ally has
เลย
The shackles of destiny have been broken.
been defeated. Your team has destroyed a tower.
ลงมากับมังกรลงมาเอามังกรเอามังกรตีมังกรเดี๋ยวกันนะ
โจมตี
ล่างมันอยู่สองตัว เอา
Nothing can
โจมตี
ช่วยมันเลย
ล่างก็ปล่อยแตกเลย
Dragon has been defeated.
It's mine now.
กันไม่ทันหรอก รายการกันอยู่
มีสองคน
เสียล่างเสียล่างเสียล่าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เสียล่างเสียล่าง
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวดักเล่นล่างให้อยู่ หายวะ
The shackles of destiny have been broken.
กูผิด หายหมดเลยว่ะ อุ้ย เคนหายอ่ะเอ้ยเคนอยู่นี่เคนนี่เอ้ย อุ้ย
Enemy ultimate.
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันหมดแล้วเคนอ่ะเอาเลยอุ้ย
Shut
ไอ
An enemy has been defeated.
ออติโอปนะ
Double kill.
เอามาดิเกี่ยวมาสวยดิ
ไปไหนคะไปไหนคะ
Back.
สวยดิ
อ่า
easy ให้ดวงว่ะ ดวงไม่กล้าเข้า ดวง
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยคอมโบไม่ทัน
Different.
ตีป้อมเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
The shackles and you can't get away.
เฮ้ยนี่เอ้ยเคนโอ้มันเอาใส่อย่างเดียวเลย
Dragon and Slayer have evolved. You
ไม่มัน แค้นอะไรนักหนาวะเคนเนี่ย
Dominating.
แค้นเกิน
Super creep
<laughs> เอ้ยโดนไปหนึ่งกลุ่มโดนไปหนึ่งกลุ่ม
You have defeated an enemy.
นี่ อุ้ย
ไม่ใช่หรอก
Nothing can stop me.
เยอะว่ะ
กำลังไป
จะเอาอยู่ได้เลยนะไอ้เคนอยู่บนดวงอยู่ล่าง ดวงมันกดเกิดมาเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แสดงว่ากดเกิดหมดแล้วดิ
Your tower has been destroyed.
นันตยาอยู่นี่ปะ
โจมตี
เทลอยู่นี่ปะ
นาตายา
ให้มันเปิดคุยกัน มาแล้วมาแล้ว
มีสองตัวสองตัวสองตัว
ฉันขอบัฟนะ
จริง
ไปแล้วจ้าเอ้ยเอ้ยตายตายโอ้โหตาย
Back.
โอ้
You have been defeated.
เคนหลังเคนเข้าหลัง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 ไหน
Double kill. Legendary.
ขอฆ่าสักทีดิปั่นแล้ววะ ไอ้บูขอนะไม่เอาบูอะ
ไป
บูทีมเราก็เหมือนของเรา
ทำมัน
บูป่าก็เหมือนของเรา
อืม ทำไงก็ทำนะ
Nothing can stop me.
นำขนาดนี้ กลางเข้ากลางกลางกลางจะกลาง เคนอยู่ไหนวะอยากได้อ่ะ นี่อยู่แถวนี้หมดเลยวะ อยู่ฝั่งเอลอยู่ขวาขวาหมดเลย อยู่แถบขวาหมดเลยแถวนี้หมดเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปิดบัฟอยู่ มีมัน
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
มันอยู่แถวขวาอยู่ขวาไม่งั้นก็อยู่ป้อม เซฟว่ะด้วงจะเอาล่างวะ
โจมตี
ด้วงนะกลับล่างเหรอปล่อยไว้แล้ว
คลิกหนึ่ง
ดึงมา แต่ด้วงวับ กลับด้วงวับกลับด้วงวับกลับ
Nothing can stop me!
เคนหาย
เคนอยู่นี่
เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ตาย
โอ้ยอดเลยวะโอ้ยจะเอาหน่อย
Enemy has been defeated.
โอ้ยกลางเพื่อนจะโดน โอ้ย
Shall we enter a covenant?
สักตัวไหม
Team has destroyed a tower.
ตัน
Forever.
An ally has been defeated.
สวย
You have defeated
เอาไปดิคอมโบ
an enemy has been defeated.
ฟิก ยัดดิครับน้อง
Legendary.
เดี๋ยวใครอ่ะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อย
โอเมนเหรอ
Team has destroyed a tower.
มายังเลน กลาง
จบแล้วมั้ง โอ้โหเรียบร้อยจบบ้าน
Nice assistant.
Victory!
ง่ายเกิน
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.